สวัสดีจ้า กลับบ้านแล้ว อุดรธานี มุ่งหน้าสู่บางปะอิน บางปะอิน อยุธยา วังน้อย สระบุรี โอ้ย ออกกะมาก็กลับบ้านเลย คิดฮอดหลานน้อย เฮ็ดงานก็จัง โอ้ย เงิดหลาย เฒ่าแก่ก็หาเรื่องว่า พัสดุเขาเสีย โอ้ย มันบ่แม่น ผู้ใดเขาสิไปลักเอาพัสดุเจ้าของเขามาเอาเนาะ ก็บ่อยากเอาให้เขา โอ้ย เงิดหลาย กูเกิดมากูบ่เคยเห็น กูก็เห็น กูเหลียวแต่เห็นนี่ล่ะ กูจนไห้ กูย่างจนปวดขายังว่าบ่เฮ็ดงานอยู่ โอ้ย เงิดหลาย ย่านได้ไปหารับซื้อของเก่าคือเก่าดู ไปหาขายลอตเตอรี่ ก็สิมีความสุขกว่านี้อยู่เบิ่งแล้ว มุ่งหน้าสู่บางปะอิน อยุธยา ตอนนี้อยู่เส้นบางนาตราด รถไม่ค่อยติด ไปได้เรื่อยๆ บ่ติดจ้า รถน่ะ รถไม่ค่อยติด ไปได้เรื่อยๆ ถ่ายให้เบิ่ง ขี่เร็วก็บ่ได้ รถฉันมันเก่า เจ้าจึงบ่ขี่ ให้กำลังใจแหน่เด้อ เอฟซีเอ้ย พี่น้องเอ้ย มุ่งหน้าสู่บางปะอิน อยุธยา สระบุรี วังน้อย โคราช ขอนแก่น อุดร หาหลานน้อย รถบ่ติดแหม ดีดีว่ะ รถไม่ติดเลย ไปได้ตลอดเลย แต่ว่าสิไปติดอยู่แถวไหนก็บ่รู้เลยนี่ ไปได้ตลอด โอ้ย เงิน โอ้ย ใกล้สิฮอดหม่องอันร้านเก็บเงินแล้ว กล้องก็สั่นนี่ล่ะนี่ จะถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ รถบ่ติด ไปแบบสบายเลยแหมพี่น้องเอ้ย รถบ่ติดเลย ผู้สาวบอกว่ารถข่อยฮ้างว่าซั่น ไปบ่ถึงไสดอกว่าซั่น โอ้ย เอฟซีเมืองนอกเมืองนามื้อนี้คิดฮอดเด้อ บ่ได้โทรศัพท์หานี่ พี่แอนขับรถอยู่ จ่ายค่าทางด่วนแล้วแล้วบาดนี้ เดี๋ยวแต่สิถึงลำลูกกา ไปซื้อของฝากให้ยายก็สิไปซื้อพุ้นละ ตลาดกลางดง จะกินบักคาโดว่าซั่นเพิ่นว่า สองเฒ่าเพิ่นน่ะ ซื้อไปฝากจักพันอยู่ อีโตนซาด ป้าแอนก็บ่มีแม่เด้ ส่ำยายสองยายแหละเป็นแม่ คิดฮอดลาว มุ่งหน้าสู่มันละ อายุ โอ้ย ถึงวังน้อยแล้ว รถกำลังสิติดแล้วบัดนี้ เริ่มสิติดแล้วรถน่ะ โอ้ย รถเริ่มสิติดแล้ว เริ่มสิติดแล้ว จราจรกำลังจะหนาแน่นแล้ว กำลังสิเริ่มติดแล้วพี่น้องเอ้ย มุ่งหน้าสู่อุดรพุ้นละบัดนี้ พุ้นน่ะ ถ่ายให้เบิ่ง กล้องข่อยก็วืดวาดวืดวาดอยู่ มือข่อยสั่น ทั้งขับรถทั้งจับกล้อง โอ้ย มันน่ะ รถก็สิติด ออกเส้นนอกมันค่อยสิบ่ติด ก็ติดคือเก่า คนก็ง่วงนอนแล้ว วังน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า ลุงรถติดตัวนี้ โอ้ย รถติด นั่นน่ะ รถติดแล้ว